สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไปชวนทำ pop it กันนะคะ pop it จิ๋วไปดูกันเลย สั่งซื้อดินปั้นหรือชุดทำไอศครีมได้ที่ เฟซบุ๊ก ปั้นง่ายปั้นสนุกน่ารัก นำดินที่ผสมสีแล้วมาคลึงให้เป็นแบนๆ แล้วก็เอามีดตัดให้ได้ขนาดที่ต้องการ นำดินสีอื่นมาตัดให้เท่ากัน ทำครบทุกสีแล้วทิ้งไว้ให้ดินแห้งได้เลยค่ะ ดินแห้งเรียบร้อยแล้วเราก็มาตัดให้ขนาดความยาวเท่ากันค่ะ นำดินแต่ละสีมาทากาว แล้วติดแต่ละสีเข้าด้วยกัน แล้วก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้ นำดินที่ผสมสีมาคลึงให้เป็นเส้นยาวๆ ตัดให้ขนาดเท่ากันทุกสีค่ะ แล้วทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วก็นำมาทากาว แล้วก็ติดลงไประหว่างสีแดงกับสีส้มค่ะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออก ที่เหลือก็นำมาติดเหมือนกันได้เลย เอาไม้แหลมมาจัดให้เส้นตรง ต่อไปก็นำดินมาปั้นให้เป็นลูกกลมๆทุกสีเลยค่ะ ครบแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง นำกาวมาทาให้ทั่ว นำดินปั้นที่เราปั้นกลมๆไว้มาใส่เข้ากับช่องสีเดียวกันเลย เมื่อใส่แต่ละช่องเสร็จแล้ว นำดินที่เป็นแผ่นแบนมาตัดให้ขนาดเท่ากัน เพื่อที่จะทำเป็นขอบข้างๆ อันนี้ก็จะทำแค่สีส้ม สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง นำที่เราประกอบไว้แล้วมาทากาวตรงขอบขอบ ต่อมาก็นำดินสีแดงที่ตัดไว้แล้ว แต่เป็นดินที่ยังไม่แห้ง ติดตรงขอบที่ทากาวไว้ แล้วก็งอตรงส่วนที่เป็นมุม แล้วก็เอามีดตัดให้ตรงกับช่องสีแดง แล้วก็ตัดรูปทรงทำเหมือนกันทั้งสองข้าง ตัดดินส่วนเกินออก ให้ตรงแค่ช่องสีแดง อีกข้างก็ทำเหมือนกันได้เลยค่ะนำกาวมาทาส่วนที่เหลือค่ะ ตัดให้ได้ขนาดของแต่ละช่องค่ะ เอาไปติดกับช่องที่เป็นสีเดียวกันได้เลย แล้วก็กดๆให้มันติดกันให้แน่นเลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ติดให้แน่นๆเลย ก็นำไปทาน้ำยาเคลือบเงาให้ทั่วเลย ก็เสร็จแล้ว pop it จิ๋ว วันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า